เปิดเครื่องนะครับ volume ปรับ volume ปรับ sequence ได้นะ ส่งสวิตช์ส่ง high ส่ง low ใช้ไม่ได้ กดกดได้แต่สวิตช์ไม่ทำงาน ดูนะครับ มากดคีย์ ออกสิบเจ็ดวัตต์ ลองจะบิดบิดรูบิดเปลี่ยนความถี่ ไปความถี่อื่น กดส่ง ปิดเปิดได้